สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุข พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะจ๊ะ มาใน อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ราคาเดียวนะคะ วันนี้ราคาเดียวราคาองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับไฟก่อนนะ จะได้ชัดๆกันนะคะ เนี่ยนะ อ่า เนี่ยนะคะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สภาพดีสภาพสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง เนี่ยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้ว ปี สองสี่ ห้าเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้ว ปีสองสี่ห้าเก้า สีสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่า ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพยังดูดีนะคะ ขอบข้างสวยๆค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้างสวยๆแบบนี้ รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยค่ะ องค์นี้ เนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินลงรักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รักแห้งๆร่อนๆนะคะ เนื้อดินก็แห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อดินแห้งๆสวยๆรักร่อนๆนะคะพี่ขา ด้านหลังจะติดเห็นรอยนิ้วมือชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยสภาพดีนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้า เป็น เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ ติดเม็ดแร่ด้านหน้ามาสองเม็ดนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มีติดเม็ดแร่มานะคะ พี่ขาองค์นี้เหรียญนี้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองสวยค่ะ สภาพดีเคยผ่านการใช้งานมาติดเม็ดแร่มาสองเม็ดแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ พี่ขาสวยๆเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หก เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ พี่ขาไม่ทราบกุ รู้แต่ว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังปั๊มตราเจดีย์สีแดงแบบนี้ค่ะ ด้านหลังมีการปั๊มตราเจดีย์นะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ ไม่ทราบกุสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หกค่ะ เนี่ยนะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวปีสองสี่หกเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงลงดำค่ะ ด้านหลังเป็นยันเป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนว่าวัดหลักสี่ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ สภาพนะคะเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย สีสวยนะคะ สีสวย สภาพใช้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำรายการที่เจ็ด สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด เหรียญหลวงปู่ขาว เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขา แต่เห็นว่าเจ้าของเดิมเขาเรียกว่าเป็นเหรียญคอน้ำเต้าค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อสีทองมาแบบนี้เลยนะคะ มีน้ำหนักนะองค์นี้ เป็นเนื้อโลหะสีทองนะคะ มีน้ำหนักสีสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นสมเด็จพระปิดลันนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าองค์นี้เป็นพระปิดลันพิมพ์เล็กนะคะ นะ เป็นพระเนื้อผงลาดำขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สมเด็จพระปิดลันพิมพ์เล็กนะคะ สีสวยแบบนี้เลย คราบดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า สมเด็จพระปิดลันเนื้อผงนะคะ เป็นพิมพ์เล็กคราบลาดำมวลสารเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาท รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลวงพ่อท่านคลิ้งนะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านคลิ้งนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสองหนึ่งสวยๆ ด้านหลังเป็นยันเป็นตัวหนังสือแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปตาเปาะเจาะอาอะไรนะ จปลนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะพี่ขา ขอบข้างสวยๆค่ะ ขอบข้างสวยๆ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สิบ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จะส่งฟรีกันทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ สวยเดิมเก่าๆนะคะ ตรงใต้ฐานจะเป็นรอยแบบนี้นะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐาน สวยๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพานนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพานนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พิมพ์นั่งพานสวยๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสาม เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ดุลเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ สวยเดิมสภาพดี ตัวเหรียญเป็นเป็นเหรียญจังหวัดสุรินทร์นะคะ วัดบูรพาราม เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สวยๆสภาพดีปีสองห้าสองหนึ่ง เนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ คราบลาดำเห็นชัดเจนเลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพใช้ คราบลาดำสวยๆนะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้จะมันๆนะคะ สภาพใช้นะคะ สภาพใช้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ คราบลาดำทั่วทั้งองค์แบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านะคะ เหรียญนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะคะ แต่เอ่อออกวัดพวงมาลัยนะคะ เหรียญนี้ไม่แน่ใจชื่อเหรียญนะคะ เนี่ยนะ ออกวัดพวงมาลัยค่ะ เหรียญนี้เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงลมดำค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นยันนะคะ ด้านหลัง ยันสวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้าง เหรียญสวยนะคะ เหรียญสวย ออกวัดพวงมาลัยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่คะ สามร้อยบาท รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะพี่คะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหก เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหลังตันแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พี่ขารายการนี้เป็นรายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก เหรียญเนื้อชินนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบหกค่ะ สวยๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สามร้อยบาท รายการที่สิบหก รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินติดเม็ดแร่นะคะ เนี่ยนะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ติดเม็ดแร่เก่าๆแบบนี้เลย สภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เนี่ยนะคะ สภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ สภาพดี สภาพใช้ ติดเม็ดแร่สวยๆนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท จอบเล็กหลวงพ่อเงินติดเม็ดแร่นะคะ เก่าๆสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมา สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเนื้อโลหะเนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่ง เหรียญหลวงพ่อลุ่งเป็นเนื้อสีเงินสีสวยสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันเขียนปี สองสี่แปดสี่ ค่ะ ยันสวยๆสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่ง รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ สิบแปด สามร้อย บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งเป็นเนื้อสีเงินนะคะ สีสวยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ตัวเหรียญเป็นปี สองสี่แปดสี่ รายการที่ สิบแปด นี้ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบเก้า เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ สภาพเก่าเก็บเลยองค์นี้นะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ สิบเก้า สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบ ค่ะ เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนี่ยนะ ตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยๆเก่าๆด้านในเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านในเก่าๆแบบนี้นะคะ สามร้อย บาทนะคะพี่ขา สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบ ตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ เนี่ยนะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญพระพรหมนะคะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบข้างสวยๆ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมเป็นเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้นะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เก่าๆเขียวๆสภาพใช้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบ องค์พระเก่าๆเขียวๆนะคะ สภาพใช้แบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อทบเก่าๆเขียวๆนะคะ เนื้อเขียวสวยสภาพดี สภาพใช้แบบนี้ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ได้พระตรงปกทุกรายการเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปกันทุกรายการเลย รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม รายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนไม่ทราบกุค่ะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระขุนแผนไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำๆนะคะ จะเป็นคราบลาดำฝังในเนื้อพระเลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมรัดกรอบแบบนี้ค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นพระขุนแผนไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆ คราบลาดำฝังในเนื้อพระชัดเจนเลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆ รายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อย บาทนะคะพี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ องค์นี้ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆสวยๆแห้งๆเลยค่ะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ สามร้อย บาท เนี่ยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญแซยิดนะคะ เหรียญแซยิดไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญแซยิดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญแซยิด เนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้ รายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อย บาทนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทค่ะ เหรียญแซยิดเป็นเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้ สามร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ พระกิ่งอุปคุต เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งอุปคุตนะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ องค์นี้ สวยเดิมสภาพดีใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาทรายการนี้ รายการที่ ยี่สิบหก สามร้อย บาทนะคะ เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทรายการที่ ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นพระรูปหล่อเก่าๆแบบนี้ สภาพผ่านการใช้งานมา ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังสวยเก่าสภาพดีนะคะ สภาพใช้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด พระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ สามร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ เหรียญพระพุทธเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญพระพุทธนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้กันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้นะคะ กันน้ำได้ ตัวเหรียญสวยๆสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด รายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ